นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมเว่ยเซ่าเทียนคือใคร
เว่ยเซ่าเทียนคือพ่อของเจ้า
ข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะคะ วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของเว่ยเซ่าเทียนค่ะ แต่เราจะมาคุยกันถึงสูตรลับของหมอเทวดาต่างหากสวัสดีค่ะวิจาก Channel Point View ค่ะ นี่พูดถึงยาหม่องน้ำกล่องแดงๆแบบนี้นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะว่าคือยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊วนะคะ ว่าแต่ทุกคนอยากรู้กันไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊วกล่องแดงๆแบบนี้เขาจะต้องผ่าน story เรื่องราวอะไรมาบ้าง และบอกเลยว่าใครที่บ้านเป็นคนจีนนะอย่างน้อยต้องรู้สึกแบบคุ้นเคยกับยาหม่องสีแดงๆกล่องนี้แหละไม่ว่าจะด้วยกลิ่นนะคะ หรือว่าด้วย story การฝ่าฟันของลูกหลานคนจีนที่มีลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าทั้งหมดและตั้งแต่เรื่องราวที่มารวมไปถึงคำถามที่หลายๆคนอยากรู้คำตอบว่าอากงบนกล่องเซียงเพียวอิ๊วนี่คือใครนะคะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ไหนใครเคยใช้ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊วบ้างบอกเลยว่าถ้าใครเป็นบ้านคนจีนนิดนึงเนี่ยนะคะน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยค่ะ อย่างวิวเนี่ยสมัยเด็กๆนะคะ ขึ้นรถลงเรือไปไหนที่มันมึนๆเนี่ยที่บ้านก็จะหยิบมาดมๆนะคะ ก็หายมึนค่ะ และที่ใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือตอนที่สมัยเด็กๆ ปวดท้องท้องอืดนี่แหละค่ะอามาก็จะเอาเซียงเพียวอิ๊วเนี่ยนะเหยาะใส่มือนะคะ ถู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 จนมันร้อนแล้วก็เอามานาบท้องค่ะแป๊บเดียวระบายลมเรียบร้อยนะคะ หายปวดท้องค่ะ ดังนั้นต้องบอกว่าวิวเนี่ยเติบโตมากับเซียงเพียวอิ๊วจริงๆเลยนะ และเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นคนจีนเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเติบโตมากับเซียงเพียวอิ๊วเหมือนกันค่ะ และบอกเลยว่า story ที่มาของเซียงเพียวอิ๊วกว่าจะมาเป็นเซียงเพียวอิ๊วขวดนี้เนี่ยนะคะ หลาย ๆ คนที่เป็นบ้านคนจีนเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเรื่องราวที่บ้านเลย เพราะว่าตอนที่วิวไปรู้เรื่องนี้มาเนี่ยวิวก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเรื่องที่บ้านวิวเหมือนกันนะ ดังนั้นเรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวกว่าจะมาเป็นเซียงเพียวอิ๊วเนี่ยมันเป็นมายังไงนะคะ ไปฟังกันเลย เรื่องราวของเราทั้งหมดเนี่ยนะคะ เริ่มต้นขึ้นที่เมืองซานโถหรือว่าเมืองซัวเถามณฑลกวางตุ้งค่ะ ในสมัยหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะคะ มีซินแสอยู่คนหนึ่งเป็นซินแสที่เชี่ยวชาญด้านการปรุงยาแล้วก็เชี่ยวชาญด้านการรักษานะคะบังเอิญว่าท่านเนี่ยไปเจอกับใบไม้ชนิดหนึ่งก็คือใบป๋อเหอ แล้วก็ค้นพบว่าอุ๊ยมันมีสรรพคุณทางยาต่างๆ มากมายเลย ท่านก็เลยเอาใบป๋อเหอเนี่ยนะคะ มาปรุงยาค่ะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นสูตรยาครอบจักรวาลนะคะ ที่สามารถรักษานู่นนี่นั่นได้เต็มไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นผู้คนก็หลั่งไหลมาหาซินแสท่านนี้เต็มไปหมดนะคะ แล้วก็พากันให้ฉายาซินแสท่านนี้ว่าหมอเทวดาค่ะ
จากภูมิปัญญาการใช้ใบป่อเหอของซินแสเทวดาตกทอดกลายมาเป็นภูมิปัญญาแพทย์แผนโบราณที่ใช้ใบป่อเหอทำยาต่างๆ ตามตำราแพทย์แผนจีนถือว่าใบป่อเหอเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ด เย็นเข้าสู่เส้นลมปราณปอดและตับระบายความร้อนในศีรษะ และทำให้ตาสว่าง แก้เจ็บคอ กระทุ้งหัดปรับการไหลเวียนชี่ของตับทาแก้ฟกช้ำ แก้ปวดศีรษะ ดมแก้ลม รับประทานเป็นยาขับลมในลำไส้ แก้ปวดท้อง จุกเสียด แน่นเฟ้อ และใช่ค่ะสำหรับใครที่อ่านสรรพคุณแล้วรู้สึกว่าคุ้นๆ สมุนไพรชนิดนี้ก็คือเปปเปอร์มินต์นั่นเอง
และแล้วในที่สุดนะคะ สูตรยาเปปเปอร์มินต์ก็ตกทอดมาสู่ซินแสคนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือซินแสถังนั่นเอง ซึ่งด้วยภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยสงครามนะคะทำให้ช่วงเวลาของท่านเนี่ยเกิดความอดอยากค่ะ คนจีนจำนวนมากรวมถึงซินแสถังนะคะ ก็เลยตัดสินใจอพยพค่ะ มาที่เสียมล้อหรือว่าสยามในเวลานั้นนะคะ ในปีพุทธศักราชที่ 2473 ค่ะแต่ด้วยความที่ซินแสถังเนี่ยนะเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านการรักษาแล้วก็ยังเชี่ยวชาญด้านการปรุงยารวมถึงมียาสูตรครอบจักรวาลอีกก็เลยทำให้คนจีนในประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยนิยมมาหาซินแสถังกันมากมายเลยทีเดียวค่ะตัดภาพจากซินแสถังนะคะกลับไปที่ซัวเถาค่ะต้นกำเนิดของสูตรลับนะคะมีอีกครอบครัวหนึ่งที่สำคัญมากๆกับเรื่องราวของเราก็คือครอบครัวของอุ้ยยงเซียงนะคะซึ่งเป็นหนุ่มกำพร้าค่ะกับตั้งเชงจูนะคะหญิงสาวจากบ้านที่ค่อนข้างจะมีฐานะค่ะคู่เนี้ยเขาก็เจอภัยความอดอยากภัยสงครามเหมือนกับซินแสถังนะคะดังนั้นพอเขาเห็นประกาศว่าที่เสียมล้อเนี่ยนะมีรับคนไปทำสวนเขาก็เลยตัดสินใจอพยพครอบครัวนะคะทั้งที่มีลูกยังเล็กเนี่ยนะล่องสำเภามาอาศัยอยู่บริเวณย่านสวนพลูเพื่อทำอาชีพทำสวนพลูให้กับชาวสยามที่เอาใบไว้เคี้ยวหมากกันนั่นเองค่ะ อุ้ยยงเซียงหรือว่าอาเซียงเนี่ยนะคะทำงานด้วยความขยันขันแข็งอยู่หลายปีค่ะจนกระทั่งมีลูกได้9คนนะคะโดยมีเป่งจือเนี่ยเป็นคนที่3ค่ะและนี่คือตัวละครสำคัญของเราในวันนี้นะคะซึ่งอาเซียงเนี่ยนะคะก็ทำงานจนได้รับการเลื่อนตำแหน่งค่ะจากเดิมเป็นคนทำสวนพลูเนี่ยนะคะกลายเป็นคนเฝ้าสวนให้กับเจ้านายแทนค่ะดังนั้นก็เลยมีโอกาสได้ปลูกบ้านอยู่ที่ตรอกพิกุลนะคะและแล้วนะคะที่ตรอกพิกุลนี้เองค่ะอาจูที่มีฝีมือด้านการชงกาแฟเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยบ้านเฉยๆเนี่ยมันไม่คุ้มนะอาจูก็เลยเปิดร้านกาแฟไม่มีชื่อขึ้นมาที่บริเวณนั้นนะคะและบริเวณเดียวกันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่ครอบครัวชาวจีนของอาเซียงกับอาจูอยู่ค่ะแต่ว่ามีครอบครัวชาวจีนอื่นๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะดังนั้นคนเหล่านี้ก็เลยวนเวียนกันมาเป็นลูกค้าประจำของอาจูค่ะรวมถึงซินแสถังด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วซินแสถังเนี่ยนะคะก็เป็นญาติของอาจูนี่แหละทุกคนทีเนี้ยเป่งจือก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปใกล้ชิดกับซินแสถังนะคะรวมถึงมีโอกาสตามซินแสถังกลับบ้านไปซื้อยาไปอะไรต่างๆมาให้อาจูที่แบบชงกาแฟเยอะจนปวดหลังนี่แหละค่ะ20 ปีผ่านไปนะคะเป่งจือโตเป็นหนุ่มค่ะและเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยชื่อจีนของเขาอ่ะมันช่างไม่เหมาะกับการทำงานในประเทศไทยเอาซะเลยเขาก็เลยตัดสินใจไปเปลี่ยนชื่อนะคะโดยคำว่าเป่งจือเนี่ยเขาคิดว่าเปลี่ยนเป็นบุญเจือละกันค่ะส่วนนามสกุลแซ่อุ้ยเนี่ยอยู่บ้านอยู่ต่อพิกุลแซ่อุ้ยก็เลยเปลี่ยนนามสกุลเป็นเอี่ยมพิกุลนะคะเรื่องราวการเดินทางของคุณบุญเจือเอี่ยมพิกุลก็เลยเริ่มต้นขึ้นนะตอนนี้นี่แหละค่ะ
คุณบุญเจือเติบโตขึ้นมาพร้อมบทเรียนชีวิตมากมายจากหลากหลายประสบการณ์และหลากหลายอาชีพที่หล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่ทั้งช่างคิดช่างสังเกตชอบผจญภัยกล้าเผชิญหน้ากับปัญหารวมถึงซื่อสัตย์และอดทนที่เรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติของลูกหลานคนจีนในยุคนั้นที่หลายๆบ้านน่าจะมีเรื่องราวคล้ายๆกันแน่ๆค่ะ
แต่เรื่องราวที่เราเล่าเนี่ยนะคะจะสมบูรณ์ไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่พูดถึงคู่ชีวิตของคุณบุญเจือค่ะนั่นก็คือคุณสุชาดานั่นเองนะคะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเจอกันตอนที่คุณสุชาดาเนี่ยกำลังขายพริกอยู่นะด้วยความพยายามการตื้อและอะไรต่างๆก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงปลงใจ กันได้ในที่สุดนะคะ หลังจากแต่งงานค่ะทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บริเวณปากคลองตลาดนะคะ ตอนนั้นอาชีพของคุณบุญเจือเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นพ่อค้าคนกลางค่ะขายส่งพวกพืชผักสวนครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกต้นหอมอะไรต่างๆ มากมายค่ะ แต่คุณบุญเจือรู้สึกว่าอาชีพแบบนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลยนะคะ และบังเอิญในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ ก็มีคนสำคัญอีกคนหนึ่งวนกลับมาในชีวิตของคุณบุญเจืออีกครั้งนะคะ นั่นก็คือซินแสถังนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะซินแสถังเริ่มอายุมากแล้วค่ะทุกคนคุณบุญเจือเนี่ยก็ไปคอยดูแลซินแสถังตลอดนะคะ พาไปหาหมอบ้าง พาไปนู่นไปนี่บ้างค่ะ จนกระทั่งในที่สุดนะคะ คุณบุญเจือก็ตัดสินใจว่าอยากไปขอเรียนรู้สูตรลับครอบจักรวาลจากซินแสถังค่ะ คุณบุญเจือเนี่ยนะคะไปช่วยดูแลแล้วก็ช่วยซินแสถังผสมยาอยู่หลายต่อหลายปีค่ะ ด้วยความที่เป็นคนตั้งใจมากตั้งใจเรียนรู้รวมไปถึงเป็นคนเรียนรู้เร็วนะคะ ดังนั้นซินแสถังก็ค่อนข้างจะประทับใจในตัวคุณบุญเจือค่ะ สุดท้ายนะคะ ซินแสถังก็เลยตัดสินใจถ่ายทอดเคล็ดลับยาครอบจักรวาลให้คุณบุญเจือค่ะ แต่มันก็ตามสไตล์เหมือนคนสมัยโบราณนั่นแหละเหมือนเวลาแบบว่าไปเรียนทำอาหารเนี่ยเขาก็จะไม่บอกสูตรทั้งหมดค่ะ สมมติว่ามีสูตรสัก 15 อย่างเขาก็จะบอกสักครึ่งนึงนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยต้องไปครูพักลักจำเอาเองค่ะ แอบดูว่าเอ๊ะเขาทำยังไงอะไรยังไงนะคะ คุณบุญเจือก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือได้สูตรลับมาแบบไม่ใช่ทั้งหมดนะ แล้วที่เหลือก็ต้องไปแอบดูซินแสถังแอบดมกลิ่นบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าขนาดตอนที่ไปช่วยเขย่าโถยาเนี่ยซินแสถังเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้แบบว่าเอาใส่โถใสๆให้ดูเลยอะซินแสถังเอาใส่โถสีชานะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงครอบไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ดังนั้นคุณบุญเจือก็ต้องใช้ความพยายามนะคะ จนกระทั่งในที่สุดก็สามารถผลิตยาครอบจักรวาลของตัวเองออกมาได้ค่ะ ดังนั้นสุดท้ายนะคะ ในปี 2501 เนี่ยคุณบุญเจือก็เลยตัดสินใจเปิดแบรนด์ยาหม่องน้ำสูตรครอบจักรวาลของตัวเองเลยค่ะ เขาก็ไปสั่งขวดมาทั้งหมด 2,000 กุลุตด้วยกันนะคะ แล้วก็ขวดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละคลาสสิกมากๆเลย ส่วนจุกเนี่ยก็จะเป็นสีอัมพันธ์เหมือนกับสียาหม่องน้ำที่ผลิตได้เลยนะ ประเด็นถัดไปก็คือแล้วจะตั้งชื่อแบรนด์นี้ว่าอะไรดีล่ะ เนื่องจากคุณบุญเจือเนี่ยนะคะ เป็นคนกตัญญูค่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยชื่อพ่อของฉันเนี่ยก็เป็นชื่อที่ดีนะ อุ้ยยงเซียงเซียงเนี่ยแปลว่าดีกว่าเหนือกว่านะคะ ก็เลยคิดว่าอ่ะตั้งอย่างนี้ละกันเซียงเพียวอิ้วค่ะ เซียงแปลว่าดีกว่าเหนือกว่า เพียวแปลว่ายี่ห้อนะคะ ส่วนอิ้วแปลว่าน้ำมันค่ะ ก็เลยแปลได้ว่ายาหมองน้ำยี่ห้อในเซียง หรือจะแปลว่ายาหมองน้ำยี่ห้อที่ดีกว่าเหนือกว่าก็ได้นะคะ และแน่นอนว่าคุณบุญเจือเนี่ยก็จะต้องเอารูปคุณพ่อของตัวเองมาเป็นโลโก้ของแบรนด์ด้วยค่ะ ดังนั้นใครที่สงสัยว่ารูปอากงที่อยู่บนกล่องเซียงเพียวอิ๊วเป็นใคร ก็คือคุณอุ้ยยงเซียงพ่อของคุณบุญเจือนี่แหละค่ะ ธุรกิจยาหมองน้ำเนี่ยนะคะ ตอนแรกๆมีปัญหามากเลยค่ะ จนเกือบจะปิดกิจการไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจใหม่ไงไม่มีใครรู้จักเอาไปฝากขายคนก็แบบเอ๊ะจะขายได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่คุณบุญเจือสั่งสมมาทั้งชีวิตนะคะ คุณบุญเจือก็ตัดสินใจว่าอ่ะลองดูคุณบุญเจือก็เอาไปฝากขายนะคะอ่ะไปฝากขายน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ รวมไปถึงด้วยความที่กลิ่นเนี่ยมันหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ด้วยความที่มันใช้ได้ผลจริงนะคะ สุดท้ายค่ะยาหมองน้ำเซียงเพียวอิ๊วก็ติดตลาดนะคะ ทุกคนจนกระทั่งกลายเป็นยาที่อยู่คู่แทบทุกครัวเรือนของแบบชาวจีนในประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายนะคะ ในปี 2510 เนี่ยคุณบุญเจือก็ตัดสินใจว่าอ่ะเราต้องทำกิจการกันจริงจังและคุณสุชาดานะคะก็เลยตัดสินใจเลิกขายพริกค่ะออกมาช่วยเต็มที่เลยนะทั้งคู่ก็เลยเปิดห้างยาขึ้นแถวแถวถนนจักรวรรดิค่ะก็ใกล้ๆปากคลองตลาดนะก็คิดว่าเอ๊ะถนนจักรวรรดิห้างยาชื่ออะไรดีสุดท้ายก็เลยไปลงที่ชื่อห้างยาจักรินเภสัชนะคะจนกระทั่งในที่สุดก็พัฒนากลายเป็นบริษัทในปี 2525 ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะยาวไกลมากเลยทีเดียวเนาะกว่าจะมาเป็นเซียงเพียวอิ๊วเนี่ยนะคะใช้เวลาหลายปีมากๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ระดับตำนานจริงๆนะคะและทุกวันนี้เขาก็ยังไม่หยุดพัฒนานะทุกคนเขายังพยายามปรับเปลี่ยนหาอะไรใหม่ๆมาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคเสมอๆค่ะ
เพราะล่าสุดเซียงเพียวอิ๊วเขาออกสินค้าใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้น ซึ่งสินค้าที่ออกใหม่ก็จะเป็นแบบหัว ball tip หรือหัวลูกกลิ้งนั่นเองค่ะ พอเป็นลูกกลิ้งแล้วก็จะทำให้เราใช้ได้สะดวกขึ้นมากๆ ไม่ได้ใช้ยากและเวลาใช้ก็ไม่เลอะมือด้วย ถึงจะปรับเปลี่ยนพัฒนารูปแบบภายนอกไปยังไง แต่วัตถุดิบภายในของเขาก็ยังคงดีเหมือนเดิม ตามสูตรที่ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของพวกเราเลยค่ะ โดยส่วนผสมของเซียงเพียวอิ๊วเนี่ยเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะ ไม่มีการใส่สารเคมีอะไรเพิ่มเติมเลย วัตถุดิบโดยคร่าวๆของเขาก็จะทำมาจากเมนทอล น้ำมันเปปเปอร์มินต์ กานพลู การบูรและอบเชยค่ะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำมันเซียงเพียวอิ๊วมีสีน้ำตาลออกเหลืองๆนะคะ ถ้าไปถามพ่อแม่เราก็จะรู้เลยว่าเซียงเพียวอิ๊วเนี่ยเป็นน้ำมันครอบจักรวาล เพราะไม่ว่าจะอาการไอระคายคอ คัดจมูก ปวดท้อง ท้องอืด จุกเสียดแน่นท้อง ปวดฟัน บวมคันจากแมลงสัตว์กัดต่อย สิวอักเสบ ปวดหัว เมารถ เมาเรือ ขาดสมาธิ หน้ามืด ฟกช้ำ ห้อเลือด นิ้วล็อก ข้อเสื่อม ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ เห็นไหมว่าสรรพคุณเนี่ยครอบคลุมสุดๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าทำได้เยอะกว่าที่คิดจริงๆนะคะ และบอกเลยนะคะว่าสูตรของเซียงเพียวอิ๊วเนี่ยยากที่ใครจะลอกเลียนแบบได้ เพราะว่ามันผ่านเทคนิคการผสมผสานแล้วก็การสั่งสมความรู้จากโบราณมานับร้อยปีค่ะ มีการคิดถึงคุณสมบัติที่ดีคุณสมบัติเด่นของวัตถุดิบแต่ละชนิดทำให้มันมีสรรพคุณที่ยิ่งกว่ายาหมองน้ำทั่วไป ปัจจุบันนี้นะคะเซียงเพียวอิ๊วมีทั้งหมด 2 สูตรด้วยกันค่ะ สูตรหนึ่งคือสูตรดั้งเดิมนะคะ จะมีความหอมสมุนไพรเข้มข้นตามเอกลักษณ์ของน้ำมันซินนามอน สูตรนี้ใช้กล่องสีแดงค่ะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะ จะเป็นสูตรหอมละมุน อันนี้ใช้กล่องสีขาวนะ จะมีกลิ่นเย็นสดชื่น เพราะว่ากลิ่นเด่นก็คือ peppermint oil นะคะ แต่ไม่ว่าจะสูตรไหนนะคะ ก็ตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา แถมก็มีทั้งแบบขวดสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นแบบฝาหมุนแบบดั้งเดิมที่กลายเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ภาพจำของเซียงเพียวอิ๊วแล้วก็มีทั้งชนิดลูกกลิ้ง หรือที่เรียกว่า ball tip ที่เป็นแบบใหม่ด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven Big C Tesco Lotus Makro Tops The Mall Foodland Boots Watson ร้านค้าชั้นนำและร้านขายยาทั่วไปค่ะ หรือจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada ก็ได้ ทางเซียงเพียวอิ๊วเขาก็มี Official Store อยู่นะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานสูตรลับหมอเทวดาที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ และพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ช้าก่อนก่อนที่จะปิดคลิปข้าอยากบอกเจ้าว่าเว่ยเซ่าเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินแห่งพรรคกิเลนขาว ที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงเมื่อ 22 ปีก่อน ก่อนหน้าที่จะเจอเจ้าเนี่ยมีแม่นางจางฟู่เหยินแห่งพรรคกิเลนขาวแค่คิดก็มึนแล้วทุกคนขอดมเซียงเพียวอิ๊วหนึ่งฟืดนะคะ บอกเลยว่าปวดหัววิงเวียนหรือว่ามึนหัวจากการท่องจำมากเกินไปเซียงเพียวอิ๊วก็ช่วยคุณได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ